ไม่ใช่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และผู้ปกครองนะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเราแล้วกับครอบครัวตัวยุ่งกับรายการเกม วันนี้เราจะมาฟาดกันแบบยับๆโดยที่ไม่มีเครื่องป้องกันเรามาหาตัวคนที่จะไปนั่งเก้าอี้คนแรกกันเลยดีกว่าครับมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต้องมีคนโดน
เฮ้ยเปล่ายิงชุบสอง
เอายิงชุบ นั่งนั่งนั่งเลยนั่ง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 
อะไรวะ
คนแรกนะโดนแล้ว อ๋อเดียวเดียวเลย เอาส่งมาทดลองครับทดลองทดลองทดลอง
นิก
ไม่ใช่ครับแรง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 ฟาดแรงแรงเออแรงแรง
ไอ้นิก
ไปไป มันแน่นว่ะ นั่ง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 
นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ประมวลผลงานไว้
นะ
โอ้โหตีแรงขนาดนั้น
นะ
ไม่ออกไม่ใช่
อ๋อ น้าเหรอ
ไม่ใช่เอาไว้รอบนี้นานไว้รอบนี้เหมาเหมาไว้รอบนี้เหมา
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งสองครับฮึ
นิก
ไม่ใช่
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หวดบึ้ม
น้าเหรอ อันนี้น้าใช่ไหม นิกเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูในกล้องได้นะไม่มีโกง
นะ
ไม่ใช่
นะ
ว่าน้าอีกอ่ะ
ไอ้นิก
ที่มันตีเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ เอาไอ้ที่ทางนู้นแหละทางนู้นแหละมา
อาจารย์ ไอ้นิก
ไม่ใช่นิกกี้
อันนี้ไม่ใช่อันนี้หรอก อ๋อ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
นะ อันนี้หลอกอันนี้ใครวะ ไอ้อ้อป่ะ
ไม่ใช่
ไอ้นิก
โดนแล้ว ตีสลับกันเลยเนี่ยเขาเขาหลับตาไง
เอาหลับด้วย
อุ้ยหัวสั่น
พี่เหมียว
มามามา
นี่ไง
หนึ่งสองสาม
ยัง
หนึ่งสองสาม
ใครวะ ต่
ไม่ใช่ไม่ใช่หันไปหันไป
ำเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเนี่ย
โดนตรงกลางด้วยมันก็อยู่ตรงกลาง
น้องนิก
มันไม่อยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงริมริมเอานั่ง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 
เออจริงมันต้องหลับตา
เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งมั้ง
พี่ตั้ม
หนึ่งสองสาม
อาจารย์เลยหรอ
ไม่ใช่กู
พี่ตั้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ผิดข้าง
เออตีข้างไปนั่งเลย
โอ้โห โหดร้ายเหลือเกิน
อาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้ทำแบบนั้น อาจารย์
หนึ่งสองสาม
เหมียว ใช่ไหม
อาจารย์
รู้ได้ไงวะ มันฉลับฉลับแถวนี้แหละ ไอ้อ๋อ ไอ้นิก ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครว่าปืนเหรอไอ้ตั้ม ไม่ใช่ มา ไอ้เหมียว
ไม่ใช่
ยัง
โดนแล้วเหมียว
ไม่ใช่
เหมียวไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวกูไปดูคลิปนะ
นู่นนี่ไม่มีที่โกงหรอก
เอาตีตี
โกงทำไม
ใครวะ
อ๋ออ่ะ
บังข้าวหลาม ไอ้เหมียวไอ้เหมียว เหมียวใช่ไหม มานี่ หนึ่งสองครับ
น้องอ้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ตั้ม
ไม่ใช่
ใคร
น้องนิก
ไม่ใช่ เงินเดือนก็ออกครบอยู่นะเมื่อกี้ก็โดนแบบนี้แหละ ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่โดนเบาขนาดนี้
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
สลับสลับ
พี่เหมียว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่ตีแรงนะ
ไม่ใช่ เขาเปลี่ยนตำแหน่งกันอยู่เอาดิอ๋อ
พี่
อ๋อ
พูดเลยอ๋อหวดหวด
เอ้ย
พี่เหมียว
โอเคนะครับวันนี้คลิปนี้เราตีกันเล่นๆนะครับแต่ว่าวันนี้ เอ็ม ดี มาได้ให้เกียรติมาเล่นด้วยนะเดี๋ยวพวกเราพร้อมใจสามัคคีนะพร้อมกันยกหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ลากันไปก่อนครับพบกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
ครอบครัวตัวยุ่ง